เจ๊ว่าเจ๊ดูไม่ผิดนะ พรุ่งนี้อ่ะวันสุดท้ายแล้วนะพัน
แล้วจะให้ทำยังไงล่ะ
จะบอกอะไรก็รีบบอกนะ เต๋อกับพันอ่ะ เจ๊ว่าเจ๊ดูไม่ผิดนะ พรุ่งนี้อ่ะโอกาสสุดท้ายแล้ว จะมีอะไรจะบอกก็รีบบอก เดี๋ยวจะหาว่าเจ๊อ่ะไม่เตือน
ใช่
ใช่
กี่ปีแล้วที่เราเป็นเพื่อนกันมา เมื่อลองคิดคำนวณดูกันนานๆจะเดือดร้อนจะกังวลจะเบิกบานก็ไม่พ้นมาบรรยายให้กันฟัง กี่ปีแล้วที่เรามานั่งมองตา ได้ทะเลาะและเฮฮาด้วยกัน คืนนานแล้วที่เธอเดินอยู่ข้างฉัน อยู่อย่างเพื่อนกันมันนานพอแล้วก็จะดีไหมถ้าฉันและเธอจะลองขยับเรื่องราวถ้าหากฉันไม่ขอเป็นเพื่อนจะเหมือนเก่าจะยอมรับไหม ถ้าวันพรุ่งนี้จะเรียกเธอว่าแฟนก็จะดีไหมถ้าฉันและเธอจะลองขยับที่ทางเข้ามาชิดและใกล้กันยิ่งกว่าที่เคยให้เป็นเหมือนเขาแบบว่าคนที่เขารักกัน กิจวัตรประจำวันที่ผ่านมา ก็ไม่พ้นต้องเป็นเธอที่ยุ่งเกี่ยว เท่าที่เห็นก็มีแต่เธอแค่คนเดียวให้คิดถึงและไว้ใจได้ทุกที กี่ปีแล้วที่เรามานั่งมองตา ได้ทะเลาะและเฮฮาด้วยกัน คืนนานแล้วที่เธอเดินอยู่ข้างฉัน อยู่อย่างเพื่อนกันมันนานพอแล้วก็จะดีไหมถ้าฉันและเธอจะลองขยับเรื่องราวถ้าหากฉันไม่ขอเป็นเพื่อนจะเหมือนเก่าจะยอมรับไหม ถ้าวันพรุ่งนี้จะเรียกเธอว่าแฟนก็จะดีไหมถ้าฉันและเธอจะลองขยับที่ทางเข้ามาชิดและใกล้กันยิ่งกว่าที่เคยให้เป็นเหมือนเขาแบบว่าคนที่เขารักกัน ก็นานแล้วที่เธอเดินอยู่ข้างฉัน อยู่อย่างเพื่อนกันมันนานพอแล้วก็จะดีไหมถ้าฉันและเธอจะลองขยับเรื่องราวถ้าหากฉันไม่ขอเป็นเพื่อนเธอเหมือนเก่าจะยอมรับไหม ถ้าวันพรุ่งนี้จะเรียกเธอว่าแฟนก็จะดีไหมถ้าฉันและเธอจะลองขยับที่ทางเข้ามาชิดและใกล้กันยิ่งกว่าที่เคยให้เป็นเหมือนเขาแบบว่าคนที่เขารักกัน
ห้าสี่สามสองหนึ่งเริ่มเลย ห้าสี่สามสองหนึ่ง ห้าสี่สามสองหนึ่ง
เอาสามให้หนึ่งอ่ะ
หมายเงยหน้าขึ้นหน่อยวะ
แล้วจะให้ทำยังไงล่ะ
จะทำอะไรก็รีบทำ
จะบอกอะไรก็รีบบอก
โอ๊ย
โอ้
คือจะ
ตายอ่ะ
กิจวัตรประจำวันที่ผ่านมา ก็ไม่พ้นต้องเป็นเธอที่ยุ่งเกี่ยว เท่าที่เห็นก็มีแต่เธอแค่คนเดียว ให้คิดถึงและไว้ใจได้ทุกที กี่ปีแล้ว